ก็ขอต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่เกม Hearts of Iron สี่ ประเทศสหรัฐอเมริกา part ที่ สาม และเรามีเวลา หนึ่ง ปีโดยประมาณในการทำสงครามแปซิฟิกกับญี่ปุ่น ซึ่ง ในแง่ของกองทัพเรือแล้ว ญี่ปุ่นค่อนข้างนำเราอยู่นะในเรื่องกองเรือบรรทุกเครื่องบิน แต่เรานำมาเรื่องเรือประจันบาน เรือบรรทุกเครื่องบินที่ผมมีในตอนนี้อยู่ในระหว่างก่อสร้าง ปรับปรุงกันอยู่ซะส่วนใหญ่ก็ คาดว่าภายในหนึ่งปีน่าจะสำเร็จทำทันอยู่นะ ก็ในภาพรวมก็ไม่ได้ดูแย่เท่าไหร่ ผมมั่นใจว่าเราค่อนข้างจะพร้อมทำสงครามอยู่กองพลรถถัง แค่ไม่กี่กองพลมันไม่ค่อยส่ง ผลมากเท่าไหร่อยู่แล้วก็จริงแต่ว่า ถ้าเกิดว่าเราใช้อย่างถูกวิธี เราชนะแน่ เออจะว่าไปผมเพิ่งสังเกตเดี๋ยวนะ แมนฮัตตันโปรเจกต์ มันบอกว่าลดเวลา เทคโนโลยีนิวเคลียร์ครึ่งหนึ่ง แล้วก็ Special Project ของนิวเคลียร์เพิ่มความเร็วอีกนิดหน่อยก็เดี๋ยวก่อนแต่ว่า แล้วผมจะวิจัยนี่ไปก่อนทำไมไม่รอให้โฟกัสเปอร์เซ็นต์ก่อนหรอวะ อ่าความความผิดพลาดทางเทคนิคเล็กน้อย อ่าตอร์ปิโดระดับสอง ไม่สิเครื่องยนต์ดีกว่า วิจัยให้เร็วขึ้นก็โบอิงมาวิจัยหน่อย อ่าการสนับสนุนในสภาสูง เราเต็มที่สภาล่างไม่เท่าไหร่ ก็เลยแต่หวังว่า เตียงจะยื้อไว้ได้นานพอนะ ปี ไอ้พวกนี้ยังเป็นนักบินฝึกหัดกัน ถ้าเกิดว่า ส่งไปรบตอนนี้ถูกยิงตกตายกันหมดแน่นอน ต้องเอาออกไปฝึก แต่ปัจจุบันนี้ เราต้องการยังไม่พร้อมออกไปบินไอออกไป ล่องเรือให้เครื่องบินพวกนี้ไปฝึกกัน ต่อต่อไป อ่าโปรเจกต์แมนฮัตตัน อ่าเสร็จแล้วจะอะไรต่อดีนะ อ่าพัฒนาอุตสาหกรรมยางและ ต้องมียางไว้ใช้เองบ้างอะไรบ้าง อ่าสายลับของเราโดนจับอีกแล้ว อ่าต้องรอจน ให้ได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คงใช้เวลาอีกไม่นานหรอก โอเคได้เครื่องยนต์สามมาแล้วหนึ่ง เสร็จต่อไปก็ตอร์ปิโดสอง เครื่องบินเครื่องบินขนาด เล็กรุ่นพัฒนาแล้ว เครื่องยนต์เจ็ตก็เริ่มวิจัยไปเลยถึงแม้ว่าผมจะไม่ได้ใช้เครื่องยนต์เจ็ตก็เถอะ วิจัยพอเป็นพิธีไว้ก่อนเฉยๆ ถึงรู้ถึงรู้ว่าสุดท้ายเราจะไม่ได้ใช้ก็เถอะ ไม่ได้แย่นะ สี่สิบแปด ไอ้ สี่สิบห้า Air Attack เนี่ย แต่เรามี Air Defense ตั้งเท่าไหร่เนี่ย ยี่สิบห้า เอาว่าสูงพอสมควร เอาไปไฟกับพวกไฟเตอร์ภาคพื้นได้สบายๆเลยแบบนี้ โอเค เอาเป็นรูปให้มันสวยงามกว่านี้หน่อย ต้องรูปนี้แหละ Wildcat อยากจะติดเกาะแต่ก็ไม่ได้ น้ำหนักเกิน แต่ถ้าเกิดว่าลด อาวุธลงมาอีก มันก็อยู่ในระดับที่พอรับได้นะผมว่า ก็ถ้าเทียบกับ เครื่องบินขับไล่รุ่นก่อนหน้า พี สามสิบหก เอ หนึ่ง ก็ค่อนข้างเหนือกว่าชัดเจนอยู่นะ โอเคแบบนี้ก็ใช้ได้ แอร์คอปรา ขอรูปที่มันสวยกว่านี้ไม่ได้ได้ไง แบบนี้ โอเค โฟกัสเสร็จไปอีกหนึ่ง ต่อไปก็ Lend-Lease ถึงแม้ในภาพรวมมันจะไม่มีประโยชน์ขนาดนั้นก็เถอะ แต่ว่า ของ ของมันต้องมี ทั่วไปผมก็ต้องปรับกฎหมาย เป็นอารมณ์ไพร่พลแบบบางส่วนบ้างเหมือนกัน เพราะไม่งั้นตอนนี้ผมสร้างโรงงานช้ากว่าใครเพื่อน โอเค เอฟ ดี อาร์ เป็นต่ออีกสมัย อ่ายางเราขาดอีกแล้ว อ่าแล้วตอนนี้อลูมิเนียมแล้วก็ไม่ได้ขาดแคลนขนาดนั้นอีกแล้ว อ่าที่เหลือก็แค่รอ ไปโดนี่สามสิบเจ็ดวันแล้วก็จะ ครบเซต ความจริงวันนี้เราก็ค่อนข้างครบอยู่แล้วล่ะนะ ถ้าไม่ถ้าไม่นับกองเรือ ตอนตอนนี้ที่มาเสียเวลานี่ผมจะเสียเวลาพวกเรือพิฆาตนะเนี่ยโอ้ยเป็นร้อยลำเลย เออพิฆาตมัน refit จะไม่เสร็จ พวกเรือ จากทั้งหลายผมก็ รอเป็นง่อยต่อไป เอ่อโครเอเชียประกาศเอกราช แสดงว่ายูโกสลาเวียนี่ก็แตกไวเหมือนกันนะเนี่ย รู้ตัวอีกทีก็แตกไปแล้ว ตอนนี้เครื่องบินประจำเรือของเราก็มี ครบพร้อมหมดแล้ว เหลือแต่ให้เรือมันออกมาฝึก พอเลื่อนขึ้นมาบนสุดอย่างนี้แล้วผมว่า มันจะซ่อมมันจะ ปรับปรุงเสร็จสักทีนะ ถามว่าทำแบบนี้มันมีประสิทธิภาพไหม คำตอบคือไม่อะแต่ มันเท่ผมอยากทำ ถ้ามีรถถังมาผมก็จะเอารถถังเข้ามาใส่นั่นเนี่ย เราเป็นสหรัฐอเมริกาเราเลย เราเป็นสหรัฐอเมริกาเรามีอะไรจะต้องกลัว เราเรายิ่งใหญ่กว่าใครพวกอยู่แล้ว อ่าสงครามในอเมริกาใต้เหรอ เปรูกับเอกวาดอร์ พวกนี้มันกินกันไม่ลงอยู่แล้ว อีกสักหน่อยก็จะสงบศึก อ่ากรีซยอมจำนน ก็เกาะครีตยังพอยื้อเอาไว้ได้อยู่อีกนิดนึงก็ถ้าแผนช่วยยุโรปผมก็ คงทำแบบที่ ในประวัติศาสตร์เขาทำก็คือคนขึ้นบกที่คาซาบลังกาเอาไอ โมร็อกโก แล้วก็วิ่งไล่ไปจนถึงตูนิเซีย เชื่อว่าน่าจะทำได้กองเรือของอิตาลีมันออก มาปะทะกับเราไม่ได้กองเรือของเยอรมันก็อ่อนแอเกินไปจะปะทะกับเรา อ่าผมไม่รู้ว่าตอนนี้เจียงเขาขาดอะไรของเขาอยู่ดูจากสภาพแล้วน่าจะทุกอย่าง ก็เอาเป็นว่า เพื่อเป็นการแสดงเขาเขาเรียกว่าอะไรนะอ่า ความปรารถนาดีของสหรัฐอเมริกาต่อเจียงไคเชก เครื่องบินนี้น้อยลำ หนึ่งฝูงบินพอดี รถไฟ หนึ่งร้อยห้าสิบคัน รถยนต์สี่ล้อ ทุก ร้อยคัน เลย หวังว่าเท่านี้ก็จะช่วยให้เจียงยืดต่อไปได้อีกหน่อยนะ มีมีนาคมแล้ว เราเหลือเวลาอีกไม่มากแล้วจริงๆตอนนี้ แต่ประเด็นของเรื่องราวก็คือ กองกองเรือของผมมันก็ยังไม่เสร็จสักที ก็ช่างมันแล้วกันก็ได้เท่าไหร่ก็เท่านั้น พอถึงช่วงปลายๆปีก็ต้องจัดแบ่ง กองทัพเรือ เอ่อผมตัด การตั้ง เขาเรียกอะไรนะ อ่า กองกำลังเฉพาะกิจขึ้นมาใหม่แล้วผมรู้สึกว่ามันเกิดอาการบั๊กๆขึ้นมานิดหนึ่งเป็นเพราะว่าอะไรเอ่ย มันตัดสินใจไม่ได้ว่าจะเอา เรือประจันบานลำไหนขึ้นมากันเหรอ อ่าถ้าอย่างไรก็ต้อง เอาใหม่เป็น เพราะเรือปืน สี่ลำแบบนี้ โอเคยอมนิ่งสักที แล้วก็ว่ากองกำลังเฉพาะกิจกองเรือ กองแรกของเราของ กองทัพเรือที่สาม Third Fleet นำโดยวิลเลียมเจฮอสซี่จูเนียร์ก็จะมีเรือบรรทุกเครื่องบินสี่ลำ เล็กซิงตันเรนเจอร์ซาราโตกายอร์กทาวน์ เรือเจนบานอีกสี่ลำ มิสซิสซิปปี เนวาดา แอริโซนา เพนซิลเวเนีย มีเรือพิฆาตกระจอกกระจอก เป็นโล่มนุษย์ให้เรา จำนวนมากแล้วก็ เรือลาดตระเวนหนักเบา เล็กๆน้อยๆไปประจำการอยู่ที่ฮาวายเอียน นี่แหละกองเรือแปซิฟิกของเรา ส่วนกองเรือนี้ ผมไม่ได้ตั้งใจจะเอาไปรบกับใคร ตั้งใจจะเอามันมาแค่สนับสนุน ยกพลขึ้นบกเท่านั้นเอง ก็จะตั้งชื่อเป็น จอห์นแลนเดอร์ ก็ไปเมื่อกี้ผมไม่ได้ save นี่หว่าชิบหาย ตั้งตั้งตั้งน้ำไม่ได้ save ไม่เป็นไร save ใหม่ได้ อ่าส่วนตรงนี้กองเรือที่สอง รับบทหน้าที่โดยใครดี เอาเป็นแฮโรเรนฟอร์ดสตาร์กแล้วกัน ทำหน้าที่ยกพลขึ้นบกในฝั่งแอตแลนติกยุโรปทั้งหลาย และคุ้มกันเรือขนส่งด้วย ส่วนตอนนี้กองเรือดำน้ำก็ชาวเอ็มคุกจูเนียร์ ไม่ได้มีความสามารถพิเศษอะไรก็มาอยู่ตรงนี้ซะ ก็พอลองพอลองแบ่งอย่างนี้แล้วเขาก็มีเรือดำน้ำเยอะเหมือนกันนะเนี่ยคำถามถัดมาคือจะปฏิบัติการแอตแลนติกหรือแปซิฟิก ก็คงต้องเป็นแปซิฟิก ที่เกาะกวมระยะน่าจะควบคุม ทะเลตรงนี้ทั้งหมดได้ ก็ตอนนี้เหลือ เรือรบอีกเล็กน้อย ก็เก็บไว้เป็นกองเรือสำรองเติมกองเรือหลักไปแล้วกัน อ่าตอนนี้ กองเรือของ ออสซี่อยู่ที่ แปซิฟิกแล้วก็ ฝึก ฝูงบินทั้งหมดบนกองเรือของฮอสซี่ก็ ฝึกด้วยเหมือนกัน มีเวลาอีกไม่กี่เดือนก็ต้องเตรียมพร้อมเอาไว้ให้เสร็จสรรพ ปฏิบัติการบาบาโรสซาเริ่มแล้ว ไม่นานก็จะถึงเวลาของเรา แม่ทัพจีนเหรอ จะส่งใครไปดี โจเซฟซีเวล แมคอาเธอร์ไม่เอาแมคอาเธอร์แมคอาเธอร์เราใช้อยู่ไอเซทาวก็ด้วยส่งซีเวลไปแล้วกัน ใครไม่รู้แต่ว่าส่งไปเถอะส่วนตอนนี้ก็ ฝูงบินทั้งหลายของเราต้องเตรียมตัว อ่าพอรู้สึกตัวอีกทีทำไม ทรัพยากรของเรามันขาดแคลนขนาดนี้ล่ะ ผมขอเดาว่าน่าจะเป็นเพราะว่าเรือประจันบานมัน อ่าเพิ่งมี ลงเรือเข้าไปสร้าง มันเลยเกิดปรากฏการณ์อย่างนี้ขึ้นมา โอเคเพราะว่านาวิกโยธินฝึกเท่านี้ก็น่าจะพอแล้ว อุปกรณ์หลายอย่างยังไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่แต่ว่า น่าจะเพียงพอสำหรับการรบอยู่ โอเคแผนปฏิบัติการอย่างคร่าวๆของเราออกมารูปเป็นร่างแล้ว ในฉากแรกของสงคราม เกาะพวกนี้เราเป็นของเรา เราก็จะบีบ ให้พวกมันต้องถอยร่นกลับไปทางตะวันตกเรื่อยๆ แล้วเราก็จะไล่ตามเกาะพวกนี้เรื่อยๆกระทั่งเราได้ฐานที่ไต้หวัน ก็จะมาที่โอกินาวาแล้วก็ คิวชู ก็ในแง่ของกองเรือเราพร้อมแล้ว ฝูงบินบนเรือเครื่องบินก็ค่อนข้างพร้อม อ่าหยุดฝึกซ้อมแล้วก็ ตอนท่านแอทโทแล้วก็กองเรือเป็นบาน มาที่เกาะเวก กองเรือบรรทุกเครื่องบินจะทำหน้าที่เป็น strike force อีสเทิร์นไมโครนีเซีย ขณะที่ กองเรือเจนบานทำหน้าที่สนับสนุนการยกพลขึ้นบก อีกกองหนึ่งยังไม่พร้อมก็ปล่อยไว้ก่อน โอ้เอ้ยยางขาดอีกแล้ว บราซิล ไม่ดีเท่าไหร่ ซิสบารายา ขอเพิ่ม คิวบาขอเพิ่ม ตั้งหน่อยโซเวียตก็ต้องเสียดินแดนที่มีทรัพยากรไปส่วนหนึ่งแล้ว มันก็จะขายให้เราไม่ได้อลูมิเนียมขาดอีกแล้ว จะแบบว่ามีผ่านไปสักวันหนึ่งที่ของจะไม่ขาดบ้างหรือเปล่าเนี่ย คือตอนนี้เราเพิ่งผ่าอลูมิเนียมของ วิชีฝรั่งเศสมาก เกินไปหรือเปล่า ก็ เป็นว่าเปลี่ยนจากการค้าเสรีเป็น ฟอร์ดโฟกัสแล้วกัน น่าจะแก้ปัญหาเรื่องทรัพยากรไหลออกไปได้บ้างน่าไงว่าแล้วเชียว ผลิตก็พอดีอยู่แต่เราขายออกหมดมันเลยไม่พอดี เอ่อญี่ปุ่นประกาศสงครามกับฟิลิปปินส์ นั่นก็คือประกาศสงครามกับเราด้วย โดย ก็มาดูกันว่า เราเราจะรอดไหม เราจะรอดไหมในสงครามแปซิฟิกนี้ อันเดอร์กรีฟเริ่มปฏิบัติการ ของเรือเจนบานสนับสนุน สงครามญี่ปุ่นอเมริกันเริ่มต้นขึ้นแล้ว กองเรือน้ำของเราก็ออกปฏิบัติการอย่างรวดเร็ว มีการปะทะเกิดขึ้นเล็กน้อย ระหว่างกองเรือของเรากับกองเรือศัตรูกองเรือน้ำ ตอนนี้ผมยังไม่เห็นว่ากองเรือใหญ่ของศัตรูมันอยู่ตรงไหนอ่านี่ไงส่งปฏิบัติการอยู่แค่เฉพาะรอบเขตญี่ปุ่น พวกเกาะ รอบนอกมันไม่ได้ช่วยเหลือเท่าไหร่ไม่สนใจด้วยนอกจากเรือดำน้ำ อ่าเราได้เกาะ เราหนึ่งเกาะเอนี่เวิร์กต่อไปก็เหลือ เกาะเล็กน้อยไม่กี่เกาะ ในขณะมือของนาวิกของเราแน่นอน อ่ายังไม่พบความพยายามของญี่ปุ่นในการ ปะทะกับกองเรือของเรามาจากไล่ล่ากองเรือดำน้ำ พระเจ้าช่วย มาส่งดูมสแต็ก ก็มีเสียกำลังพลบ้างเล็กน้อย แต่ในภาพรวมปฏิบัติการนับว่าสำเร็จไปได้ด้วยดี ก็ในภาพรวมตอนนี้เราก็จมเรือ สินค้าของญี่ปุ่นได้ พอประมาณ น่าจะแบบนี้พอได้อยู่ อ่าแล้วก็ต้องส่ง กองเรือลาดตระเวนพวก ลาดตระเวนทางทะเลพวกนี้มา สร้างสร้างความสงบในพื้นที่ อ่าดูท่าว่ากองกำลังในฟิลิปปินส์ของเราน่าจะเป็นหมันแล้วมั้ง ญี่ปุ่นมันฝ่า แม่น้ำของเรามาไม่ได้ อ่ากองเรือ กองเรือดำน้ำมันผ่านมาได้แค่ทางเดียวคือทางตะวันตกซึ่งมันไม่กล้าผ่าป่าก็โดยส่วนใหญ่แล้วก็ยังเป็น เรือสินค้าที่สร้างแต้มให้เราเปิดขึ้นบอกที่เกาะ เกาะนี้ บวม เอ่อ ไม่มีทางที่จะสำเร็จแน่นอน เอ่อได้กองพลรถถังแล้วก็กองทหารที่เราประจำการอยู่บนเกาะนี้ อย่างนาน แล้วก็อย่างว่าล่ะบินข้ามแปซิฟิก มหาสมุทรที่ใหญ่ที่สุดในโลก
Yes, sir.
ไม่ไม่นานก็แปลก
Move out!
เอ่อเรือดำน้ำของเราก็ปฏิบัติการได้อย่างดีเยี่ยม ไม่ถูกจับตัวแล้วก็ ไม่อะไรเลย มันมีความคิดหนึ่งอยู่ในหัวของผมนะตอนนี้แต่ว่า เสี่ยงดีไหม ปฏิบัติการทั้งหมดในแปซิฟิกนี่จะ สำเร็จหรือล้มเหลวขึ้นอยู่กับความอยู่รอดของกองเรือที่ผมใช้อยู่นั่นเนี่ย เอ่อกองเรือที่ผมขาดเสบียงที่อยู่เกาะนี้ ย้ายไปเกาะอื่นจะเป็นยังไงเอาวะ ลองเสี่ยงมาไม่รู้ ตอนนี้กองเรือ ของญี่ปุ่น เสบียงขึ้นสีแดง มาเสียแต้มเขียวไปพอสมควร เรือบรรทุกเครื่องบินเท่ากัน เรามีโอกาสชนะอยู่มั้ง ถ้าเราชนะเราก็อาจจะ ถือว่าได้ ใช้ในสงครามแปซิฟิกแต่ว่าถ้าเราแพ้ตรงนี้เราเสียทุกอย่างเลย เราจะไม่มีกองเรือไว้ต่อสู้กับพวกมัน นี่นี่คือมิดเวย์ของเราไปเลยปฏิบัติการมิสเวย์ อ่าไม่ใช่มิสเวย์ต้องเรียกว่าปฏิบัติการ ฮากัตนาการรบที่ฮากัตนา กองเรือศัตรูมันหนี ถ้ามันหนี มันเสร็จเรา เอ่อหรือหรือผมจะเสร็จมันวะ อ้าว เสร็จแล้วมุสึเรือเจ็ดบานหนึ่งลำ วู้ฮู้ yeah yeah yes yes เรือบรรทุกเครื่องบินหนึ่งลำ โจคาคุถูกจมโดยเล็กซิงตัน แล้วก็อะไรเนี่ยฟุตโซถูกจมโดยเรนเจอร์ อ่าจมเรือ ตะเวนเบาอิซุสุได้หนึ่งลำ พวกเรือเล็กพวกนี้มันขยะอยู่แล้วผมไม่ได้สนใจเท่าไหร่ ชัยชัยชนะสวยงาม เดี๋ยวเครื่องบินไปสองลำ เรือคาดอีกสามลำ เรือดำน้ำอีกหนึ่งลำ จมโดยฟูกิซะด้วยสิ แต่ว่า แลกมากับโชคาคุ ฟุโซมุสึ อิซุสุแล้วก็เรือ ขยะอีกยี่สิบสองลำ และเครื่องบินตัวอีกสิบหกลำคือชัยชนะอันสมบูรณ์แบบ เอาล่ะตอนนี้ก็เสร็จปฏิบัติการกับฐานกับฐานกับฐานซ่อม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 กลับมาที่โฮโนลูลูกลับมาซ่อมด่วน เราจมเรือทุกเครื่องบินของมันได้แล้วก็ ถือว่าประสบความสำเร็จแล้ว ถึงจะหนึ่งลำ ก็เถอะแต่ว่า ก็ดีกว่าไม่ได้จมอ่ะ แต่คราวนี้พวกญี่ปุ่นมันต้องคิด หนักกว่าเดิมถ้าคิดจะแหยมกับกองเรือของเรา กองเรือรบของศัตรูขาดเสบียงแต่ก็พยายามจะยกพลขึ้นบกให้ได้ มันพยายามจะยกพลขึ้นบกที่ฟิลิปปินส์แต่ว่า ไม่เหมือนในประวัติศาสตร์ตอนนี้เราเปลี่ยนฟิลิปปินส์เป็นป้อมปราการตีไม่แตกแน่นอนด้วยระยะขนาดนี้น่าจะพอจมอะไรได้บ้างแหละ กองเรือกลุ่มนี้กว่าจะซ่อมเสร็จ ถ้ายกพลขึ้นบกใส่ คาซาบลังกานี่มันต้อง ขอความร่วมมือจาก แต่มันไม่ให้ ก็ขอ เอาทหารเข้าไปในดินแดนของมัน แต่ในเมื่อมันไม่ให้เราจะทำยังไงดี เพราะว่าระยะเรือของเรามันไม่ถึงแน่ๆระยะเรือไม่ถึงคุม หน้าน้ำไม่ได้มันก็ยกพลขึ้นบกไม่ได้ เอาไว้ว่าในเบื้องต้นการสงครามแล้วก่อนไปก่อนแล้วกัน ตอนนี้ถ้าเราไต่ มันตกไปเรื่อยๆแล้วก็น่าจะ ยึดฐานแปซิฟิกทั้งหมดของญี่ปุ่นได้ในไม่ช้า ส่วนเกาะต่างๆที่เรายึดมาก็ต้องมี คนเฝ้าบ้างอะไรบ้าง เอ่อกองเรือเราแดงฉานเลย ไม่ใช่หน้าน้ำเรือแดงฉานเลย อ่าเป็นไงบ้างกอง กองเรือมหามหาภัยของเรา เวลาซ่อมอีก สี่วัน พอรับได้ โอเคประมาณนี้ อ่าแล้วก็ตรงนี้ด้วย อ่าอีกห้าวัน เรือสินค้าญี่ปุ่นที่ถูกจม หมดประเทศแล้วมั้งเนี่ย เจ็ดสิบกว่าลำ เป็นสิบเป็นร้อยกว่าลำ ปฏิบัติการแปซิฟิก ไม่ได้ยุ่งยากอย่างที่คิดแต่ว่าเราเล่น ถูกจังหวะแล้วก็ รักษากองเรือให้ดี โอเคเรือพวกนี้พร้อมแล้วเอาประจำการที่เกาะกวม ตอนนี้เรายังไม่มีเรือ ลาดตระเวนเบาเลย นั่นหมายความว่า อำนาจการทำลาย เรือเล็กของศัตรูของเรายัง ค่อนข้างน้อยอยู่ หมู่หมู่เกาะต่างๆไม่มีใครเฝ้าถูกยึดอย่างง่ายดาย สงครามแปซิฟิกไม่ได้ยากอย่างที่คิดไปรอรอหลอดเขียวฟื้นขึ้นมาสักหน่อยก่อน เดินทางมาไกลยังไม่ได้เตรียมตัวเตรียมพร้อม แล้วเราเสียเรือ น้อย ยู เอส เอส Penelope ของเราไปแล้ว คิดว่าถ้าเกิดว่าผมอัปเกรด ฐานทัพเรือกวมให้มันเป็นระดับสิบ เนี่ยผมก็ไม่จำเป็นต้องส่งกับกองเรือพวกนี้กลับไปฮอนโนลูลูเลยนะ มันก็จะซ่อมอยู่ที่เกาะกวมได้ไม่ต้องไปไหนไกล อ่าแต่ว่าผมพลาดไปแล้วไฟฟอส ไหนดูซิจะจมอะไรได้บ้าง เราจมไปก่อนที่จะจม อ่าก็ช่างเถอะ ก็เปลี่ยนเกาะกวมให้เป็นฐานบัญชาการกองเรือแปซิฟิก ของเราอันใหม่แทนที่ฮาวาย ที่ซึ่งอยู่โคตรไกล ค่อยๆต่อเรือข้างของมันไปเรื่อยๆ ก็ สำหรับ อะไรเนี่ย ก็มีการต่อต้านเล็กน้อยที่เกาะทรุก แล้วอย่างไร ตั้งรับดีแต่ว่าขาดเสบียง ก็สำหรับ part นี้คงต้องขอพอแค่นี้ก่อน ขอบคุณครับ